ครับก็ขอสวัสดียามเที่ยงนะครับผมวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันเช่นเคยนะครับผม หลังจากที่เราได้ทำคลิป ให้พ่อพี่น้องชาวเกษตรกรได้ติดตามรับชมกันไปรอบหนึ่งแล้วนะครับตอนนั้นรู้สึกว่าจะใบร่วงทั้งหมดนะครับเจอหนาวเจออุณหภูมิที่ต่ำกว่า9องศาเจอลมที่แรง35กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ จึงทำให้ทุเรียนเราเนี่ยใบเหลืองใบ เจอเชื้อราทุกอย่างนะครับใบเหลืองใบร่วงใบโหลนโกนหมดต้นเลยนะครับตอนนี้ก็เริ่มฟื้นฟูกลับคืนขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับผมตอนนี้ ให้ดูได้นะครับผมด้านบนยอดนะครับ10วันนะครับผม รีบจัดนะครับปกติว่าจะเดือนหนึ่งรอช้าไม่ได้ครับก็เลยรีบทำมาให้เพื่อนๆชาวเกษตรกรได้ติดตามรับชมนะครับว่า1เดือนนะครับกลับมาถึงขนาดนี้แล้วนะครับผม ก็เลยจะให้ซูมให้ดูนะครับ ใบมาเต็มต้นแล้วนะครับผมใบหนาใบเลื่อมใบใสใบเงาทุกอย่างนะครับ โดนเคลือบด้วยสิ่งดีๆนะครับผมและป้องกัน สาร พวกแมลงทุกอย่างนะครับผมตอนนี้จะมาเลยมาแนะนำให้อีกหนึ่งตัวนะครับตอนนั้นรู้สึกจะทำให้เกี่ยวกับการกระชากยอดถอดใบกับฮอร์โมนแต่ตอนนี้ให้ดูอีกตัวหนึ่งครับผลิตภัณฑ์ที่ดีๆนะครับวันนั้นยังอุบไว้เลยไม่ได้ให้ดูนะครับตอนนี้เลยมาให้เพื่อนๆชาวเกษตรกรได้ติดตามรับชมกันอยู่นะครับว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีๆนะครับต่างสวนเราได้ ใช้ดีแล้วจึงมาแนะนำท่านลูกค้าเราต่อนะครับอ่ะโอเคนี่คือเจ้า แอมมี่แล้วผมป้องกันเชื้อ ป้องกันโรคจาก เชื้อรานะครับที่เกิดจากเชื้อรานะผมในทุเรียนนี่ถือว่า มหันตภัยตรงนี้เจอกันแทบทุกสวนนะครับแล้วเจอกันมากมายเลยนะครับผมตัวนี้ก็เจ้าเอมมี่เนี่ยตัวนี้สามารถที่จะมาช่วยเราได้นะครับ ดีระดับเบื้องต้นเลยนะครับผม
แคลมี่
<coughs> เป็นท่าช่วยกระบวนการหายใจของพืชนะครับผมทำให้พืชนำ ธาตุเหล็กขึ้นมาใช้ได้มากขึ้นนะครับมีหน้าที่ทางอ้อมในการสร้าง คลอโรฟิลนะครับ คลอโรฟิลและช่วยการเพิ่ม โมเลกุลให้กับคลอโรฟิลและช่วยป้องกันการทำลายของคลอโรฟิลทำให้พืชเรามีอายุยาวมากขึ้นมีความต้นทานมีความทนทานครับทนต่อโรคนะครับและการดูแลการเคลือบใบการทำใบทุกอย่างนะครับใบเขาจะสวยสดงดงามครับใบเลื่อมใบหนาเคลือบ ด้วย ธาตุอาหารตัวนี้นะครับทำให้พืชแมลงศัตรูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกเพี้ยจักจั่นเพี้ยไฟลายแดงเพี้ยแป้งเพี้ยไอ้ตัวนี้นะครับจริงๆเพี้ย ไก่แจ้จะมาแล้วนะครับผมใบอ่อนมาเต็มต้นพืชอย่างนี้เขาจะมาเลยนะครับตอนนี้ไม่มีนะครับผมดูใบใสใบเงาใบแก้วเลยนะครับผมเยอะเลยนะครับถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีนะครับนำเข้ามาใหม่ถือว่าสุดยอดจริงๆนะครับผม สุดไม่สุดก็มองเอานะครับสวยนะครับใบหนามาแล้วนะครับนี่เพียง10วันนะครับผม ก็เลยอดที่จะมารีวิวแบ่งปัน ความดีๆให้กับชาวเกษตรกรได้ติดตามรับชมหรือนำไปใช้หรือสนใจก็จริงจังสอบถาม มาได้นะครับผมที่นี้นะครับผม มีดีไม่เคยหวงนะครับแบ่งปันกันตลอดนะครับผมโอเคครับ ไม่มีอะไรมากมายครับเดี๋ยวพาไปดูอีกหนึ่งต้นนะครับโอเค พาไปดูอีกหนึ่งต้นนะครับ ที่โดนใบเหลืองใบร่วงนะครับ หลังจาก เจอเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ดูเขาก็ ยากกระชากยอดถอดใบได้ไวจริงๆนะครับมาเลยครับ10วันนะครับ10วันไม่มีอะไรนะครับ ผมรู้สึกวันนั้นผมจะรีวิวอยู่วันที่5นะครับผม5วันที่5ถึงวันที่25ก็ได้15เอ้ย วันที่15 15ถึง25ได้10วันนะครับเป๊ะเลยไม่มีอะไรนะครับ ก็เลยมาให้พี่น้องชาวเกษตรกรได้ติดตามรับชมกันนะครับ ผมดูครับใบเหลืองใบเลื่อมใบเป็นเงาเคลือบมาเลยนะผม ใบอ่อนหนักตึ้งกันเลยนะครับผม ปกติพี่ไก่แจ้สวนอื่นเขาบนแล้วพี่ไก่แจ้มากันเต็มนะครับ ตอนนี้ไม่มีนะครับ ผมให้ดูเลยใบใสเงาเลื่อมเลยครับ ไม่มีอะไรครับ เขาออกมาทำให้พืชเรากระตุ้น ใช้อาหาร สร้างธาตุเหล็กขึ้นมาใช้ได้เต็มที่นะครับ อุดมสมบูรณ์นะครับ ดูนะครับ ใบหนาใบดกใบดำเต็มต้นแล้วครับ รอ1 เดือนไม่ไหวนะครับ โอเคครับอ่ะ ไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากมายครับรดน้ำให้น้ำเจ้าทุเรียนโอโซนเราอยู่นะครับ ก็เลยมีเวลาว่างๆก็เลยมาแบ่งปันทำคลิปสคริปต์แบ่งปันให้กับชาวเกษตรกรทุกท่านนะครับ พูดไปพูดมาชักเริ่มลิ้นพันกันมั่วแล้วนะครับโอเคครับ สวยสดงดงามตามท้องเรื่องครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับ มา โชว์ผลิตภัณฑ์กับปุ๋ยอินทรีย์ JC 633เราก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ขอยุติการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับ อากาศร้อนเนาะพรีเซนเตอร์ผมก็ดูสิแต่งตัว กันแสง UV กันเต็มที่นะครับ ใส่แว่นดำพร้อมทุกอย่างมัน ร้อนจริงๆอ่ะโอเคครับ ไม่มีอะไรมากมายเนาะขอยุติการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม